ยังไงเล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
คือมันเป็นอย่างเงี้ยคือแกเป็นเมียภารโรงใช่ไหม
เป็นเมียภารโรง
แกก็อยู่กับแฟนแกสองคน
ครับ
แล้วก็ฝนมันก็ตกพรำ
แป๊บหนึ่งเสียงได้ยินไหมฮะเผอิญเสียงไม่แน่ใจได้ยินหรือเปล่า ฮะ ฝนเสียงดังนิดนึงนะครับ
ฝน ฝนตก
ฝนตก
เออ ก็ดึกแล้วมันก็มามันก็ออกมาหากบนั่นแหละ
อืมครับออกมาหากบ
มันเห็น แล้วมันก็แวะมาที่บ้านภารโรง
ครับ
เหมือนเขาเคยมาแหละคนน่าจะรู้จักกันมาก่อน
ครับ
แต่แล้วเห็น ไอ้โต้งเนี่ยอยู่คนเดียว
อ๋อมายิงที่บ้านเหรอฮะตกลงอ่ะ
อืม ก็เข้ามาปล้นไม่ใช่ปล้นมาจี้ประมาณสองคนใช่ไหม
อ๋อมาจี้สองคน
อืม เสร็จแล้วมันก็ลากออกไป กลางนา
ลากไปกลางนา
ไปยิง
อ๋อไปยิงทิ้งเลย
อืมแกก็หมอบอยู่ข้างคันนา แกก็มีห้อยเชียงแสนอยู่องค์เดียว
ครับ ครับ
แล้วแกก็บอกว่าหลวงพ่อช่วยด้วยหลวงพ่อช่วยด้วย
หมายถึงบอกหลวงพ่อเชียงแสนที่แขวนอยู่ในคอนะครับว่าหลวงพ่อช่วยด้วยหลวงพ่อช่วยด้วยฮะ
อืมอืม อืม แล้วมันก็ยิง
ครับผม
สองนัด
ยิงสองนัดใช้ปืน
แล้วก็กลางกระบาลเลย
ยิงกลางกระบาลเลยใช้ปืนอะไรฮะ
อืม อืม ลืมซะแล้ว
ฮะ
ลูกมันบี้ไปหมด
อ๋อก็คือลูกกระสุนนี่แบนติดหัวเลย
ใช่ใช่มันชนกัน
อ๋อมันชนกัน แต่ตอนนั้นก็คือยายโต้งก็คือแกล้งตายหรือว่าไงเห็นในข่าวเขาบอกว่า
ก็แกล้ง
แกล้งตายใช่ไหมฮะ
แกล้งตายแล้วก็มาโรงพยาบาลแล้วก็ไปที่โรงพยาบาล ก็ถูกยิงหมอก็เลยบอกว่าถูกตีหัวมา
อ๋อหมอถาม
อืม
หมอที่โรงพยาบาลไหน
เออโรงพยาบาลหนองจอกอยู่แหละเพราะก่อนนั้นมันเรียกแค่อนามัยอืม
โรงพยาบาลหนองจอกเมื่อก่อนเป็นอนามัยเป็นอนามัยอยู่ตรงข้ามกับเขตหนองจอกใช่ไหมฮะ
รู้สึกว่าไปภูมิพลแล้วเขาก็ผ่า ก็ เจอไอ้หัวกระสุน
อ๋อคือมันแบนแล้วไปบี้ติดอยู่ในหนังหัว
อืม อืม
แต่ก็ยิงไม่เข้าไม่ทะลุกะโหลก
อืม
เลือดออกไหมตอนนั้น ไม่ออกคือมัน
เออ
ไปขยุกอยู่ข้างใน
ก็ซึมซึมอืมนั่นแหละ
ถากคาก ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับ
โอ้ยมันไม่น่าจะถากแล้วมันตรงๆเลย
ยิงตรงๆเลย
อืม
แขวนอะไรนะฮะเหรียญหลวงพ่อเชียงแสน
ชิ หลวงพ่อเชียงแสนองค์เดียวเลยบอก
แล้วเหมือนที่อาชัดใช้อยู่ก็เหรียญหลวงพ่อเชียงแสนเหมือนกันนะฮะ
เออ
นี่อ๋อคือเป็นเหรียญหลวงพ่อเชียงแสนนะครับก็คือเหรียญ รุ่นนี้นะครับที่เราเคยถ่ายทำให้เห็นประวัตินะครับว่าเหรียญหลวงพ่อเชียงแสนนะครับด้านหลังที่เรา บอกนะครับว่าปี 2520 นะครับเป็นเหรียญที่เจ๊โต้งแขวนนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอาไปจับคนร้ายได้ไหมฮะ
ได้
คนร้ายชื่ออะไรฮะ
อืมมันลืมซะแล้วชื่อเล่นชื่อไอ้หมู
ชื่อเล่นชื่อหมู
อืม
ฮะ
แล้วอีกคนชื่อ คนหนีไม่ได้
อีกคนหนึ่งหนีไปได้จับได้คนเดียว แล้วตอน ได้ซักตอนสืบสวนอย่างเงี้ยก็คือถามประวัติเขายังไงบ้างฮะคนร้ายที่ยิง คือตั้งใจไปปล้นเลย
น่าจะมาเข้า
อ๋อเข้ามาที่บ้านแต่ว่าไม่เจอใครแต่เห็นดาบลงก็บอกว่าคือเป็นคนรู้จักด้วย
มาที่บ้านนะเออมาขอ เห็นอยู่คนเดียว รู้จักด้วย
อ๋อเป็นคนรู้จัก
มันจะมาขอน้ำกินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทีนี้เห็นอยู่คนเดียวก็เอาเลย
อืม แต่ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะประสบการณ์หลวงพ่อพัฒน์นี่ ในคนในพื้นที่นี่คือศรัทธาอย่างหลวงพ่อเชียงแสนนี่ถือว่าประสบการณ์เยอะมาก
อืม ก็ดัง วัดหนองจอกวัดใหญ่ยังสู้กันไม่ได้
ในพื้นที่วัดหนองจอกฮะเพราะวัดหนองจอกอ่ะอาจารย์ไหวเองอ่ะแกก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์พัฒน์ใช่ไหมฮะก่อนหลวงตาไหวเนี่ยก็จะเป็นหลวงพ่อมีนะครับ
อืม อืม
หลวงพ่อมีนี่เป็นลูกศิษย์อาจารย์พัฒน์เหมือนกันถ้าไปดูรูปเก่าๆก็จะมีรูปหลวงพ่อมีแล้วก็จะเป็นรูปอาจารย์ไหวและอาจารย์พัฒน์นั่งอยู่ตรงกลางอาจารย์มีนี่เป็นเจ้าวาดก่อนอาจารย์พัฒน์อีกเป็นเจ้าวาดก่อนอาจารย์ไหว ส่วนอาจารย์ไหวนี่เป็นเจ้าวาดตอนเกษียณน่าอายุน่าจะประมาณร้อยกว่า ร้อยกว่าใช่ไหมครับหลวงพ่อไหวหลวงพ่อสวัย
ไม่รู้จันไหว
ท่านสิ้น
อืม
ไม่กี่ปีฮะอันนั้นท่านก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์พัฒน์เหมือนกันนะฮะ
แต่ก็คนย่านๆนั้นแหละ
ครับ
13 14จันไหว
13 14ครับอาจารย์ไหว และประสบการณ์ของอาจารย์พัฒน์ของคนในหนองจอกนี่ก็มีที่เขต
เออ
ที่โดนยิงเหมือนกันที่ยิงตัวตาย
แล้วในกฎมันก็รู้หน่อย
ถามแต่ก่อนเลย
มันทะเลาะอะไรกันในห้องน้ำแล้วไปยิงอ่ะ
นะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับจากคุณลุงชัดนะครับ ก็มีโอกาสพอดีวันนี้ผมเข้ามาดูพระบ้านแกนะครับ ก็เหรียญหลวงพ่อเชียงแสนนะครับที่ผมบอกนะครับที่โต้งโดนยิงนะครับแล้วก็เหรียญนี้ถือว่ามีประสบการณ์มากนะครับก็ขอบคุณ คุณอามากนะครับที่ให้ข้อมูลครับขอบคุณครับ